เรื่องของกระบวนการคัดเลือกเนี่ยก็อย่างที่ทราบมีปัญหาอย่างต่อเนื่องครับวันนี้นะฮะมีพวกทนายนักร้องนะครับ3คนดังนะครับทั้งทนายตั้มนะครับคุณสนธิยาสวัสดีทนสันทนานะครับออกไปร้องกกต.นะครับว่ามีการฮั้วเลือกตั้งสวครับมีนักการเมืองปอปาเนี่ยเอี่ยวพร้อมเปิดเผยกระบวนการเบื้องหลังการฮั้วนะครับแล้วก็แฉว่ามี4กลุ่มพญามารคุมฮั้วเลือกสววางแผนฮั้วตั้งแต่ระดับล่างขึ้นมาเลยนะครับโดยวันนี้ครับที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับนายสันทนะประยูรรัตน์มีการเข้ายื่นหนังสือและคัดค้านการเลือกสวนะครับโดยระบุว่ามีการพบพิรุธในการเลือกตั้งตั้งแต่ระดับอำเภอถึงระดับจังหวัด และก็ไม่บริสุทธิ์และเที่ยงธรรมนะฮะเรียกว่ามีเอกสารหลักฐานชัดเจนมากครับโดยคุณสันทนะระบุนะครับว่าการฮั้วลงคะแนนเลือกสวเนี่ยมีเบื้องหลังคือ4กลุ่มทุนใหญ่ขอเรียกว่า4กลุ่มพญามารละกันประกอบด้วยกลุ่มทุนกับกลุ่มพรรคการเมืองใหญ่3พรรคโดยเตรียมการเลือกขออภัยครับโดยเตรียมการฮั้วเลือกสวตั้งแต่ระดับอำเภอจนถึงระดับประเทศครับด้วยการเตรียมผู้สมัครสวไว้ถึง300คนเตรียมไว้ก่อนแล้วนะครับแบ่งเป็นตัวจริง200คนและสำรอง100คนมีการส่งกลุ่มผู้สมัครกลุ่มนี้เข้าสมัครระดับอำเภอแล้ววางส่วนเข้ารอบระดับจังหวัดส่วนรายละเอียดการฮั้วเนี่ยไม่สามารถตอบสื่อได้แต่ตนเนี่ยพร้อมเป็นพยานในชั้นศาลได้นะครับผู้สื่อข่าวยังสอบถามต่อนะว่าพรรคการเมืองใหญ่3พรรคที่ถูกกล่าวหานั้นหัวหน้าพรรครับรู้หรือไม่ครับประเด็นนี้คุณสันทนากล่าวนะครับว่าตนเชื่อว่าคนเป็นหัวหน้าพรรคย่อมจะมีส่วนรับรู้เพราะไม่เช่นนั้นก็ไม่สมควรจะเป็นหัวหน้าพรรคทั้งนี้ได้มีการปฏิเสธจะตอบว่าเป็นของพรรคไหนผู้สื่อข่าวถามกลับว่ามีพรรคก้าวไกลหรือไม่นายสันทนะปฏิเสธที่จะตอบโดยระบุว่าตนเองเนี่ยได้ลาออกจากพรรคเขาแล้วจึงไม่อยากจะพูดถึงส่วนวันนี้นายสันทนะนะฮะบอกว่าตนได้นำหลักฐานมายื่นต่อกกต.คือรายชื่อของบุคคลที่ได้การรับเลือกระดับจังหวัดของกทม9คนและรูปภาพผู้สมัครสวเดินกอดคอกันสถานที่ลงคะแนนแสดงถึงความเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันพร้อมกับย้ำด้วยนะครับว่าตนยอมไม่ได้ที่จะมีการปล่อยให้ผู้สมัครสวจากกลุ่ม4พญามารเนี่ยเข้าไปรับเลือกสวระดับประเทศครับซึ่งถ้าหากมาร้องกกต.วันนี้แล้วไม่เป็นผลสำเร็จตนยืนยันว่าจะไม่หยุดดำเนินการจะไปร้องต่อศาลปกครองเพื่อให้ระงับการเลือกสวระดับประเทศในวันที่ 26 มิถุนายนนี้แล้วก็จะไปร้องต่อสำนักงานตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้มีการดำเนินคดีการฮั้วลงคะแนนสวด้วยครับ ด้านของอีกหนึ่งนักร้องนะครับอย่างคุณสนธิยาสวัสดีซึ่งเป็นผู้สมัครสวในครั้งนี้นะครับมีการยื่นคำร้องต่อกกต.ครับเพื่อให้ตรวจสอบการฮั้วเลือกสวในระดับอำเภอระดับจังหวัดครับโดยคุณสนธิยานะครับกล่าวนะครับว่าวันนี้มายื่นให้ตรวจสอบการเลือกสวที่ผ่านมาโดยมีข้อสงสัยว่ามีการฮั้วกันในการเลือกสวระดับอำเภอก่อนหน้านี้ในพื้นที่เขตปทุมวันโดยเฉพาะเบอร์ 5 และเบอร์ 10 ที่คะแนนได้เป็นแบบกลุ่มเป็นก้อนจนทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเป็นพวกเดียวกันหรืออยู่ในบริษัทเดียวกันหรือไม่ซึ่งถ้ารู้ว่าบริษัทไหนมีส่วนรู้เห็นต่อการฮั้วลงคะแนนแล้วอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตนก็จะร้องต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อเอาผิดทางด้านการเงินต่อไปครับ นอกจากนี้มีประเด็นข้อสงสัยนะครับว่าก่อนจะเลือกสวระดับจังหวัด 1 วัน คือวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา มีการจัดการประชุมขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแห่งหนึ่ง ที่สถานที่จิมทอมสันเฮาส์ครับ โดยมีผู้สมัครเข้าร่วม100 กว่าคน และมีผู้ขึ้นปราศัยจำนวน 2 คนครับ จึงอยากให้กกต.เนี่ยตรวจสอบนะครับว่าการกระทำดังกล่าวถือว่าผิดกฎหรือไม่ครับ โดยคุณสนธยากล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าการเลือกที่เกิดขึ้นเนี่ยเลือกเหมือนเป็นการเลือกแบบลับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะไม่สามารถรู้เห็นอะไรในห้องที่มีผู้สมัครอยู่ได้ แต่ตนในฐานะผู้สมัครรู้และเห็นทุกอย่าง ซึ่งไม่อยากเห็นสมาชิกวุฒิสภาที่ได้รับการเลือกตั้งกระทำความผิดตั้งแต่เริ่มต้นครับ ทั้งนี้ตนไม่คัดค้านในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะแต่ร้องเอาผิดบุคคลที่ทำผิดกฎหมายที่ผ่านเข้ารอบการเลือกสวระดับอำเภอหรือจังหวัด แต่ถ้ากกต.เนี่ยไม่ดำเนินการตามที่ร้องขอตนก็จะร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับสุจริตเที่ยงธรรมขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับก็วันนี้มายื่นเหมือนกันก็คือทนายตั้มครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับผู้ที่ได้คัดเลือกเป็นสวระดับจังหวัดของสมุทรสาครนะครับกลุ่มที่ 17 มีการเข้ายื่นคำร้องพยานหลักฐานการฮั้วลงคะแนนเลือกสวในจังหวัดสมุทรสาครครับโดยคุณสิทธาเนี่ยกล่าวนะครับว่าตนเนี่ยจะได้รับเลือกเข้ามาไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทุกกลุ่มอาชีพจะมีคนของพรรคการเมืองเป็นลงสมัครในทุกกลุ่มการที่ตนลงสมัครโดยที่ไม่ได้สังกัดใครเมื่อไปขอคะแนนเขาก็จะปฏิเสธไม่ได้ว่าเพราะเขาต้องเลือกตามโพยซึ่งได้พบกับคนที่ถูกจัดตั้งมาโดยสมัครในกลุ่ม 5 อธิบายให้ฟังถึงโพยว่าต้องลงเลือกอะไรบ้างสมมุตินะครับว่ากลุ่ม 1 หมายเลข 2 ลงในรอบบ่ายเขาจะเลือกลำดับถัดไปซึ่งเขาจะมีตัวแทนของเขาหมดและพวกนี้คะแนนจะโดดเด่นกว่ากลุ่มอื่นซึ่งคนที่มีชื่ออยู่ในโพยของจังหวัดสมุทรสาครได้รับเลือกเข้ามาทั้งหมดการลงสมัครครั้งนี้ตนพยายามที่จะพูดคุยกับคนที่ถูกจัดตั้งและคนที่ไม่ได้ถูกจัดตั้งเพื่อขอคะแนนจนทำให้วันเลือกระดับจังหวัดตนได้รับคะแนนมาจากทั้งสองกลุ่มวันนี้จึงนำหลักฐานมายื่นต่อกกต.นะครับว่ามีการฮั้วอย่างไรบ้างและจะมีการเอาพยานมาให้เป็นถ้อยคำทั้งนี้นะครับเท่าที่สอบถามจากกลุ่มจัดตั้งบอกนะครับว่ามีนักการเมืองในจังหวัดสมุทรสาครนะครับชื่ออักษรย่อปอปาสังกัดพรรคที่ชอบยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับจะเป็นคนสั่งให้ทุกอำเภอหาคนมาลงสมัครทุกกลุ่มอาชีพเขาเนี่ยจะเน้นไปจังหวัดเล็กๆที่มีอำเภอไม่ถึง10อำเภออย่างภาคอีสานบางจังหวัดเขาได้ยกจังหวัดนายสิทธายังย้ำนะครับว่าอธิบายถึงการฮั้วที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรสาครนะครับว่าคนที่เล่าให้ฟังระบุว่ามีการจ่ายเป็นค่าจ้างครับโดยในวันสมัครจะมีการออกค่าสมัครค่าถ่ายรูปใบรับรองแพทย์และในวันที่ไปเลือกระดับอำเภอจะได้รับเงินสดจำนวน 5,000 บาทก่อนจะไปเลือกนะครับและอีก 5,000 บาทจะได้หลังจากที่เขียนหมายเลขแล้วไม่ผิดเลยครับแต่ถ้าเลขผิดจะไม่ได้เงิน 5,000 บาทของข้างหลังนี้นะครับเมื่อเข้าสู่รอบระดับจังหวัดก่อนไปถึงระดับจะได้ค่าน้ำมันอีก 5,000 บาทและถ้าเขียนหมายเลขครบถูกต่อไปก็ได้อีก 5,000 บาทครับและเท่าที่ทราบขณะนี้ค่าตัวก็จะเพิ่มขึ้นในระดับประเทศค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้นมาก็จะเยอะขึ้นซึ่งถ้าจังหวัดไหนมีข้อมูลก็สามารถส่งมาให้ที่กกต.ครับอย่างในจังหวัดนครราชสีมาก็มีการส่งข้อมูลมาให้กับตนและวันนี้ ตนได้นำข้อมูลของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นโพยแชทไลน์ที่นักการเมืองอักษรย่อปอปามีการพูดคุยสื่อสารที่มีการเขียนว่าให้ลงหมายเลขใดบ้างซึ่งเมื่อกกต.มีการสอบและจะเอาพยานบุคคลซึ่งเป็นทั้งผู้ได้รับเลือกเป็นสวจากจังหวัดและผู้ที่สอบตกข้อมูลโยงไปถึงนักการเมืองปอปาครับเรียกว่าตอนนี้ต้องออกมาแฉนะในกระบวนการการเลือกตั้งสวซึ่งเรียกว่า ปั่นป่วนและยังไม่จบครับซึ่งตอนถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งผ่านไปแล้วก็ต้องมีการเรียกร้องแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบมากมายเลยนะครับถึงจะได้สวทั้ง200คนมาทำหน้าที่เป็นสวชุดใหม่ต่อไปครับผม